สวัสดีจ้า มาเจอยายฮันนี่รดน้ำดอกไม้นะคะนี่อยู่คนเดียวนะคะ ขยันมากเลยนะคะ
ก็ทำไงได้ มันไม่เสร็จเพราะว่าดินมันแห้ง
นี่นะคะ เมื่อวานใส่ปุ๋ยด้วยเนาะก็เลยได้
แล้วก็ ใช่ใส่ปุ๋ยด้วย แล้วก็ต้อง
ใส่ปุ๋ยด้วยก็เลยเหมือนกับว่าล้างปุ๋ยลงไปข้างล่างเลยเนาะ
ใช่มันล้างปุ๋ยลงด้วยไง ถ้าไม่ล้างก็ดูมันจะไอ้นี่มันเอาเรียกมันจะหมาดบ่ ปุ๋ยมันจะลวกใบมันนะ เนี่ยมันก็เลย
ว่า ปุ๋ยยังอยู่บนดอกเลย
ใช่มันอยู่บนดอกเลยไงเดินแลล้างกันเนี่ย ก็เลยช้าไปอีกกันเนี่ย ก็อัดน้ำเข้าไปด้วยไง
อืม
เนี่ย ก็เลย เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันแห้งด้วยไง
มันแห้งด้วยใช่ไหม
มันแห้งด้วยเนี่ยไม่ได้ลดแต่มันก็เฉาเลยเนี่ย
อืม ยายฮันนี่ขยันนะ
เนี่ยยายสมรลดไหม
ลดเลย
จะได้ จะได้ลดยายสมรจะได้ไม่แห้ง
<laughs>
ตอนนี้ยายสมรจะแห้งแล้ว
ป้าบอกให้เก็บอันเนี้ยยายจะมาเก็บอันเนี้ยเมื่อวานป้าง่าย
เก็บไปไหน เขาเก็บไปแล้ว
ๆยังก็นี่ไง
อะไร
ก็นั่นไงยังอยู่
ไอ้นี่เหรอ
สายไฟป้าให้เก็บสายไฟเมื่อวานมั้นค่ำแล้วเลยไม่ได้เก็บ
โอ เอาบ่ เอาออกนะ
ป้าบอกว่าป้าสมรเก็บ
อยากชุ่มฉ่ำหรือเปล่าจะลดให้เนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
นะ
<laughs> ป้าสมรเก็บสายไฟเก็บไว้ใช้ปีหน้าใช้ได้อยู่มันไม่ได้เสีย มันเป็นไฟกระพริบ
อ๋อ อ๋อ เอาเก็บไป
ก็เลยจะมาเก็บสายไฟนะคะตอนนี้
เอาไปเก็บไป เราก็จะลดฝั่งทางนี้ก่อนแป๊บ
ยายนี่ขยันหนุน ไปเดี๋ยวดูให้
เอาโอเค
มีเพลงพร้อมเนาะ
โอ้ยแต่บ่มีเพลงนี่รับเลยได้นี่
โอ้ ยคันบ่มีเพลงนี่ยายฮันนี่รับเด้อพี่น้องเพิ่นว่าถ้าบ่มีเพลงเพิ่นสิรับเพิ่นว่ารับจังได้สายย่างก็อยู่ในมือเนาะ โอ้ยเจ้าคิดว่า
โอ้ยนี่ไอ้สมอน
ฮะ
เต็มเต็มเลยเนี่ย
อันนั้นเขาลดทั้งถุงไม่ได้เต็มอย่างเดียวเขายกใส่ทั้งถุง
โอ้ย
แล่นหนีแตกตื่นกันเมื่อวานนี้
โอ้ย
ข่อยว่าเอาน้ำแล้วค่อยแล่นหนีเลยไหน
โคตรโคตรเลยบัดนี้ฮะ
ค่อยแล่นไปพุ่นเลยค่อยย่านหลาย
คอยว่าอยู่นี่ฮะ คอยว่านี่เที่ยงก็จะเลี้ยวอยู่บ่คอยว่า
ไฟว่าแล่นกับทางค่อยแล่นเอง
โอ้ยเพิ่นเล่นฝุ่นเลยบ่
แม่โอ้ยปิวหอดพุ่นหอดเงินเจ้าพุ่นแล้ว
โอ้
ศาลานี่เพิ่งมาได้เลยแหละค่อยเลยแล่นหนี
คอยว่าอยู่ คอยว่าอยู่ คอยว่ากันแนนอยู่แนนเอ้ยคอยจะเสร็จไหมวันนี้น่ะนะ
พอโดนน้ำ
เพราะไปทางไหนก็มีแต่ฝุ่นมีแต่ปุ๋ยเนี่ย
ไม่พอโดนน้ำปุ๊บเห็นสีใบเห็นสีดอก
ใช่
ตอนนี้ยังไม่โดนน้ำ
ไม่โดนแน่ไม่
พอเห็นปุ๊บสีดอกสวยเลย
ใช่ ทีนี้ก็ถ้าไม่ล้างออกมันก็จะไหม้นะมันจะลวก ถ้าแดดออกมันจะลวกนะความมันเพราะว่าอันนี้มันเค็มเนาะ
คำ
ปุ๋ยมันเค็ม
นายช่างใหญ่
เนี่ย โอ้ยนะ
นายช่างเนาะฝนพาเห็ด
นายช่างวางยานะเนี่ย
นายช่างพาทำได้เมื่อวานนี้นะ
ว่าเพิ่นวางยาแล้วเพิ่นก็อยากฮู้ว่าไผสิมาหดเช้านี่เพิ่นก็สิว่าเด้เนาะโอ้ยเนาะ หาเรื่องว่า
แลนฮะแลนมาสั่น
สายยางหุบ
แลนมาสั่นหัวทิ่มหัวตามคอยกระทิ่ม คอยกันนี้ไม่พูดเลยแล้ว
โอ้ยนอนเนี่ย
เห็นว่าขนาดมันโดนน้ำมันได้ปลิวขึ้นมาได้
ปิวที่เนี่ยขึ้นปากขึ้นจมูกเลย
ถุงหนึ่ง
ถุงนึงหมดเลยบอก
ถุงหนึ่ง ได้สองหม่องบ่
โอ้ยนะฮะ
ได้สองหม่อง
โหดโห นายช่างใหญ่วางยานะคะจีอยากรู้ว่าใครจะลดเช้านี้วะซ่านอันนี้ก็บรู้เรื่องรู้แล้ว
โอ้ย โดนน้ำมันยังกินขึ้นมาเลย เมื่อกี้ดอกมันมองไม่เห็นเลยนะ
เนี่ยนี่สวยแล้วทีนี้
กลับไปตอนนี้ดอกสวยแล้วทีนี้
เริ่มสวยแล้วนะคะนี่ค่ะ
เดี๋ยวยายสมรก็สิไปเฮ็ดเวียกต่อได้บัดทีนี้
เอาไปเจ้าจะไปเก็บสายอันสายพื้นสายไฟเจ้าก็ไป
ไปไป คอยจะไปเก็บสายไฟก่อนเด้อ
ไปก็คือ
อันนี้
โอ้
คุณ
ไปบอนใดคนยังหมด
ป้าสั่งบอกว่า ป้าแตนบอกว่าเก็บเด้อป้าสมร
บอนเพิ่นใส่ปุ๋ยบ้าง
เก็บไว้ใช้ปีหน้า
บ่แล้วจังเทื่อละบอน
มันไม่ได้เสีย
ไปบอนใดก็เพิ่นใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยอยู่เนี่ย
มันไม่ได้เสียเพิ่นว่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันนะคะซี เก็บสายไฟนะคะ สายไฟระยิบระยับ แกะก่อนนะคะ เก็บจังไดเนาะเขามัดจังไดเนาะไว้วันนี้เขาเอาหยังเนาะมัดแบบนี้
แล้ว
โอ้ยเขาคือเฮ็ดดีแท้
ไม่ เขาเฮ็ดดีมันก็สิร่วงแล้วเนาะ
เอาเขาเอาออกเบิ่งใดละบัดทีนี้ โอ้ เพิ่นบอกว่า ป้าบอกว่ามันไม่ได้เสียนะ เขาอันนี้ไว้เฉยๆ ถ้าเราเสียไฟไฟมันก็ติด เก็บไว้ใช้ปีหน้าเพิ่นว่า เอาออกมองใดละบัดทีนี้
เปิดน้ำใส่ตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
มันคือเขาไปอยู่จังสี่เนาะบัดทีนี้
ย้อนไปทางโน้นก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมานะคะอีกทีนู้นนะ ยังไม่เห็นดอกไม้เลยนะคะมีแต่ฝุ่นนะคะนี่ค่ะอีกทีเอ้ยนะคะ นายช่างใหญ่วางยาค่อยละ อยากรู้ว่าใครจะลดเช้านี้บ่ซ่า
เพิ่นว่างไว้เพิ่นก็สิเบิ่งว่าผู้ใดสิมาหดน้ำติเนาะ
ไปรดน้ำให้แน่
ผู้ใดพาเฮ็ดแบบนี้เนาะนี่เนาะนี่ สิไปออกฮู้ใดล่ะบัดนี้ อันนี้ซื้อถ่านมาใส่มันก็ใช้ได้ แต่สำคัญมันบ่มีหม้องออกเลย
ไม่
มันสิไปทางไหนเหรอยาย
เดี๋ยว
น้ำเจ้าอยู่ไสเหรอเอามาล้างให้แน่เป็นหยังนี่
นั่นเด้น้ำก็ได้ไหลละไหลหลังแล้ว
มันจะไปแบบใดล่ะบัดนี้
ไปแล้วไปแล้วคุณ
นี่ถอดออกได้ไหมนี่
ฟัง วอนองค์ปู่สักแป๊บหนึ่งค่ะ ก็นู่นนะเราก็ปล่อยสายยางไปให้น้ำมันไหลไป ใส่หญ้าด้วยนะคะนี่ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะนะคะ
ต้องเอาไปล้างน้ำเอาขี้ฝุ่นออก
นี่นะคะเราก็จะมา ล้างน้ำล้าง ปุ๋ยออกจากยอด ดอกไม้นะคะ
สรุปแล้ว มาดามหั่น
ฮะ
สรุปแล้วข่อยบ่ฮู้เอาออกแบบใดมันอยู่ใน
เอาออกไปได้เจ้าก็หาทางเอาออกให้ได้
มันเอาออกไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาไอ้นั่นน่ะ
แบบไหน
เขาเกี่ยวลวดใส่ไว้เต็มหมดเลยลวดอันนี้บัดนี้นี่เกี่ยวแต่กระถางพี่บัดนี้เขาจะออกจังได
ก็ต้องหาจุดเริ่มต้นสิ
บ่เบิ่งแล้วมันออกไม่ได้เขาเบิ่งเบิดแล้วนี่มันก็ข้าวสิ
ก็น่ากับปดไปที่ละเปาะที่ละ
บ่มีหมองออก
เอากับปดอันต้นแรกค่ะก็ลื้อไปสละก็หมุนเวียนตัวใดก็เลยหมุนค่อยหมุนไป
มันบ่มีหมองออกเขาเบิ่งแล้ว เพราะ
มือนี้เบิดมือจะเฮ็ดเวียกเดียวน่ะนะ
ฮะ
มือนี้เบิดมือจะเฮ็ดเวียกเดียวนะ
คือสิบ่ได้ดอกข่อยยอมรับเลยว่าบ่ได้
ได้ เป็นยังเจ้าสิว่าบ่ได้ขนาดรางวัลที่หนึ่งเขาก็ยังถือ
มันหาทางออกบ่พอ
รางวัลที่หนึ่งอยู่ไกล
ไอ้อยู่แค่เอื้อมใช่ไหม
ขนาดไหนเขายังได้
รางวัลที่หนึ่งอยู่แค่เอื้อมอย่างนี้บอก
ยังไม่ได้ทำเลยบอกว่าไม่ได้ใช่แล้ว
โอ้ยข่อยหาทางออกมาเป็นข่อยเลยบอกว่าบ่ได้เลยแล้ว
อะไรยังไม่ได้ทำเลยบอกว่าไม่ได้ใช่แล้ว
เขาพัน ยังไม่ได้ทำเลยบอกว่าไม่ได้แล้วนั่นนี่เห็นไหม
โอ้ ย ก็ลองทำดูก่อนเห็นไหมได้แล้วน่ะ
คือแกงแท้มาใส่ลวดได้
ไม่ มันสามารถออก
นี่นะเขามาใส่ลวดใบนี่แหม่ คือแกงแท้
อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยบอกว่าไม่ได้
เฮ็ดไม่ได้ดอกและสมอนเป็นคนสามารถ
โฆษณาหรือมีจังใดบัดนี้ อันนั้นก็ I love you อยู่นะ
ไอตลอดปีเขาเอิ้นไอตลอดปีข่อยสิหาซื้ออันนี้อยู่เด้อ ยายฮั่นมื้อนี้ข่อยฝันดี
ว่า
ข่อยสิได้รางวัลที่หนึ่งแหละ
นั่นเฮ็ดหยังบ่เป็นก็ยังสิว่าได้รางวัลที่หนึ่งอยู่
เฮ็ดบ่เป็นกะฝันเป็นนะ
อันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้
โอ้ย เบิดสิทธิ์เด้อพี่น้องเอ้ย คนเอาใส่นะ คือเก่งแท้ หูเอาใส่ได้นี่
เฮ็ดได้ เพราะว่าผู้ใดเก่งเพราะว่า
คนเอาใส่นี่แหม คือเก่งแท้
เขาได้
คนเอาหอยใส่ในนี่นะ คือเก่งแท้ เงียนมันอยู่ไสเนาะบัดทีนี้ โอ้ย งึดหลาย
เบิดมื้อเจ้าอยู่หั่นละ
ฮะ
ห้ามไปทำอย่างอื่น
บ่ ข้อยก็เบิดความสามารถแล้ว ข้อยบอกเลยว่าเฮ็ดบ่ได้ เฮ้ย เบิดความสามารถบ่
ต้นประกันเที่ยงนะ
ฮะ พูดมันอยู่ยอดปลาย ผู้ใดสิขึ้นได้
รับประกันเที่ยง โอ้ย นายช่างใหญ่ก็ว่างยา นี่ตะปูน นี่ตะปูนอยู่แบบนี้
โอ้ย เบิดความสามารถมาดามเอ้ย
เห็นบ่ เบิดแล้ว ได้แล้ว
บ่ได้แล้ว ทั้งเทิงพี่ มันเอาบ่ได้
ต้องได้ ต้องหาไม้มาซอย
ข้อยสิซอยจังใดล่ะ
เก้าอี้มาปีน
โอ้ย เบิดความสามารถแล้วพี่น้อง
ได้แต่ว่าเบิดความสามารถจากสุรินทร์มาที่มาได้
เบิดความสามารถยอดเสาพุ่นแหม เฮ็ดบ่ได้เด้อ อยู่ยอดเสาพุ่น ผู้ใดล่ะสิปีนซอย <laughs> อยู่ตั้งๆ พุ่น แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ